ครับ มาดูพันธุ์ 79 พี่น้อง โอ้ อะไรจะปานนี้ พอแต่ว่านะ ดูครับ ข้าวน่าจะสูงประมาณ 50-60 เซน โอ้ ระไก แน่นตึ๊บครับ 79 ครับ กข 79 ไว้กินนะ ไว้กินนะครับผม ถ้าไว้กินนะฮะ พันธุ์นี้นะ เหลือๆ ครับ โอ้ ดูสิครับ แต่ขายตรงไหนผมยังไม่รู้ครับ โอ้ ไปแซงยินซิวนะเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยว โอ้ ตายแล้ว ดูครับ นี่คือแบบ ปุ้งตาด้าวัด ครั้งแรกครับ เจ้าของนาก็ใส่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน หว่านหลังเขาสุดด้วย <laughs> ตายแล้ว ครับ ก็สวยครับ ดูพิมายครับ ตัวนี้เอามาเมื่อปีที่แล้วครับ สีเขียวครับ เขียวตาฮอครับ อยู่เขตอำเภอกระสังนะ ก็เช็ครถยังเพิ่งได้ผ่านตู้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะ เดินมาถึงทุ่งนาแล้วนะ เดินมาไกลเลย เป็นช่วงล่าง 200 ครับ ช่วงล่างครับ จะลงตรงนี้แล้ว ได้อยู่ครับ ตรงนี้ก็เป็นดินอยู่นานตรงนี้ รถไปที่นา ก็เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วก็มีคนเกี่ยว 79 ไปเหมือนกันครับ กข 79 อันนี้เจ้าของไว้ทานเอง ไว้กินเองครับ เพราะว่าตอนนี้ยังโรงสียังไม่มีใครเปิดนะ สวยนะครับ ข้าวสวยอยู่นะฮะ ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะ ไม่เคยออกปีที่แล้วอยู่ แต่ผมก็เพิ่งมาเจอนี่แหละฮะ เพิ่งมาเห็นของเสี่ยเขียวนะครับ ของปีที่แล้วผมมาถ่ายเลย กข นะครับ79ครับไม่ใช่กข15นะ เข้า รวงดีมากเลย นี่เป็นพี่ไม้ครับพี่ไม้ เป็นรุ่นจัมโบ้นะครับ แรกๆก็ดูเสียวๆง่ายๆหน่อย ถึงจะขับมานานครับแต่ ก็ยังว่านะ J2 ครับตัวเดิน200ครับ นี่ก็ เกี่ยวกลางก่อนเลย พี่ไม้ครับจัมโบ้ซื้อมามือสองครับคันนี้ ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นเด้อ เปิดฤดูกาลด้วยใหม่ๆเลย ฟางครับ อันนี้ต้องแก้ฟางนิดหนึ่งครับ ป่องฟางครับป่องฟาง มันลงไม่ตรงกลางร่องนะ ต้องแก้ป่องฟางนิดหนึ่งครับ ข้าวออกดีครับ ตอนนั้นล้มครับต้นยูคาข้าวมันล้ม เลี้ยวก็เบาอยู่นะ อันนี้ครับ เบาอยู่เลยนะ เสียง 200 ครับ เลี้ยวแบบ ไม่มีเสียงโหลดนะ ผมว่านะ ดูครับ มันไม่มีเสียงโหลดนะ เป็นกข 79 ข้าวออกดีมาก กข 79 นะ นามันเล็กครับแต่ยาว บอกเลยครับ ลืมเอาร่มมา หมวกก็ใส่ หมวกเล็กอะ มันร้อนอะ โอ้ อากาศร้อน ดูข้าวครับ มาดูข้าว ทำนี่ ถือว่าออกดีเลยครับ ต้นเล็ก ต้นเตี้ยๆ นะ ดูข้าวข้างๆ นะ คนละ อันนั้นมะลินะ แล้วนี่ กข นะ ข้าวออกดีอยู่นะผม เริ่มมาแล้วครับ ข้าวเริ่มมาแล้ว ดันไปเรื่อยๆ ก่อนครับ ใหม่ๆ ครับ ให้มันลงตัวสักนิดก่อนนะ ได้เลยครับ รีบมาจัดครับ ลืมหมวก ลืมไม้ ไม้จับ ล้มครับ ลอยน้ำแล้วตรงนี้ ได้ครับ ได้อยู่